สวัสดีครับวันนี้อยู่กับตะแข่งบอลนะครับหรือช่องบอลรองของโลกนะฮะสองคู่คัดเน้นๆครับประจำค่ำคืนวันศุกร์ที่ เก้า สิงหาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับทุกท่านก็วันนี้เจอเจอกันอีกแล้วเช่นเดิมก็มาเย็นหน่อยนะกับขออภัยด้วยละกันนะครับก็เดี๋ยวเราไปพูดไปคุยกันเลยดีกว่าครับก็วันนี้มีข่าวสารบ้านเมืองมาพูดคุยกันนิดหน่อยครับก็เมื่อวานนี้เราพูดถึงคู่ บอลไปแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาพูดถึงข่าวสารบ้านเมืองกันนิดนึงครับก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่ติดตามข่าวสารบ้านเมืองคู่นี้อยู่นะครับก็นะฮะเชลซีบรรลุข้อตกลงนะครับกับหัวหอกทัพกระทิงดุครับนิวด็อกบาสามสิบห้าล้านปอนด์ฮะก็หลายท่านก็อาจจะคุ้นตาอยู่นะอ่าเพราะว่าเชลซีเนี่ยนะครับก่อนหน้านั้นเมื่อไม่กี่วันเนี่ยนะครับมีข่าวนะครับก็เป็นดีลในเรื่องของซื้อขายชุดตัวผู้เล่นนะครับได้ชุดตัวผู้เล่นกองหน้าวัย ยี่สิบ ปีทางด้านซามูนะเอ่อโอโมโรเดียนนะครับก็ มาจากทางด้านแอตเลติโกมาดริดนะครับซึ่งแน่นอนว่านะครับตอนนี้เนี่ยก็เหลือเพียงแค่ตรวจตรวจสอบในเรื่องของสภาพร่างกายเท่านั้นเองแล้วก็เดี๋ยวรายงานเป็นทางการกันอีกหนึ่งรอบนะฮะหลังจากที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับทำให้ทางด้านแอตเลติโกมาดริดต้องยอมปล่อยตัวเนี้ยนะครับมาเพราะว่าเพิ่งจะไป ได้สองตัวหลักมานะครับอย่างทางด้านฮูเลนอัลบาเรสจากแมนซิตี้และก็ทางด้านอเล็กซานเดอร์นะซอลอตจากทางด้านบีเรอัลนะครับซึ่งสองตัวนี้เนี่ยมีมูลค่าทางการตลาดเนี่ยนะครับกับการดิวเนี่ยนะครับมากกว่าร้อยล้านยูโรเลยนะทำให้ทางด้านแอตเลติโกมาดริดเนี่ยนะครับจำเป็นต้องปล่อยชุดกองหน้าวัย ยี่สิบ ปีตัวนี้ไปให้กับทางด้านเชลซีนั่นเองนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยกับฝั่งทางด้านเชลซีเองก็มีการปล่อยดิวเหมือนกันนะครับปล่อยทางด้านคอนเนอร์กาลาเกอร์นะครับกองกลางตัว เด็กปั้นของเขานั่นแหละนะครับไป ร่วมทีมให้กับทางด้านแอตเลติโกมาดริดเหมือนกันนะครับกับดิวที่ให้มาเนี่ยนะครับอยู่ประมาณ สี่สิบสอง ล้านยูโรนะก็เหมือนว่าดิวกันไปดิวกันมานะครับก็เป็นข้อมูลนะครับเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่แข่งบอลหยิบยกมาพูดมาคุยกันเท่านั้นเองนะครับอ่ะประมาณนี้เดี๋ยวเราก็มารอดูกันว่าเขาจะทำหน้าเสือได้ดีขนาดไหนสำหรับ New Version Chelsea ในฤดูกาลนี้นะฮะก็เขาบอกว่าตัวนี้เป็นตัวผู้เล่นที่เป็น New Drogba เลยนะอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่ากองหน้าวัย ยี่สิบ ปีตัวนี้นะครับจะทำหน้าเสือให้กับทีมดีขนาดไหนนะฮะอ่ะโอเคครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปสรุปผลประกอบการกันก่อนครับสำหรับเมื่อวานนี้ใส่เต็มข้อล่อเต็มตีนครับซิกเคบอกกับ เค เอ เกรนอยู่สกอร์สูงครับไม่ทำให้ผิดหวังนะฮะสำหรับ เอฟ ซี ที่ติดตามทัศนะของแข่งบอลเมื่อวานนี้แตกเต็มตุงอีกแล้วนะครับส่วนคู่ที่สองครับไอบีเรียครับเจอเจอกับทางด้านอิสตันบูลบูกูเจ็กนะครับที่เขียนบอลให้มองว่าอยู่ทางด้านไอบีเรียมองว่าเชียร์ชายได้ครับก็เป็นไปตามที่วิเคราะห์เป็นไปตามที่คิดครับมองว่าถ้าเกิดแพ้แพ้ไม่เกิดแต้มต่อกับกำแพงที่เปิดมามองว่าสูงเกินไปนะครับก็แตกเต็มข้อล่อเต็มตีนอีกแล้วนะครับซึ่งแน่นอนครับเพื่อนๆทุกท่านครับต้องการติดตามซุปเปอร์เด็ดเจ็ดวันเจ็ดคืนนะฮะอ่ามาจัดไปครับ at sign เคสหนึ่งหกแปดครับสแกน คิว อาร์ Code รับแนวทางส่งตรงถึงมือถือท่านครับก็ at sign เข้ามาหยิบมือถือท่านสแกน คิว อาร์ Code หรือ อย่าลืมครับ แอทไซน์ เค เอช หนึ่งหกแปด รับซุปเปอร์เด็ดติดตามตัวเด็ดตัวตึงสามตัวตรงของตะเข่งบอลเหมือนเพื่อนๆหน้า Family ครับรับซับกันเป็นแถวอีกแล้วครับเมื่อคืนนี้นะครับสำหรับสามตัวตรงครับส่วนชุดอัลบั้มโครงการสี่โครงการห้ายังมีให้ได้ติดตามและที่สำคัญครับยังมีทัศนะสูงแรกส่งไม่ต่ำกว่าวันละยี่สิบคู่นะครับแจกเยอะที่สุดในประเทศไทยให้แตกง่ายที่สุดในเยอะที่สุดในประเทศไทยแล้วลองมาดูกันได้นะครับตะเข่งบอลบอดแคสต์ส่งให้เป็นประจำทุกๆวันนะครับสามตัวตรงสามตัวตึงจัดไปเหมือนเดิมครับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปพูดไปคุยกันก่อนเกี่ยวกับทัศนะหน้า YouTube วันนี้กันครับกับทัศนะสองคู่คู่แรกตะเข่งบอลจะขอพูดถึงคู่เซินเจิ้นซิตี้กันก่อนแล้วกันนะเจอเจอกันกับทางด้านเซินตูเซินเฉิงนะครับ สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีและเดี๋ยวเอาคู่ทางด้านมิสแลนด์เนี่ยนะที่เจอเจอกับเวนเจอร์เนี่ยเที่ยงคืนเอาไปเป็นคู่ที่สองแล้วกันนะครับสำหรับทัศนะประจำวันศุกร์ที่เก้าสิงหานี้นะครับเราไปพูดคุยกันก่อนแล้วกันครับไปเปิดหัวคู่แรกกันก่อนแล้วกันนะก็ ไปเปิดคู่อ่า บอลจีนก่อนนะ สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีคู่นี้ครับก็ตอนนี้อันดับเนี่ยแตกต่างกันพอสมควรนะฮะ เอ่อทางด้านเอ่อเจ้าบ้านนะครับตอนนี้อยู่หลังอันดับที่สิบนะครับมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเฉฉวนนะครับตอนนี้จากการลงทักแข้งไปแล้วยี่สิบสองเกมมีชนะหกเสมอไปเนี่ยนะครับทั้งหมดหกเกมแพ้ไปสิบได้ยี่สิบสองเสียสามสิบเก้านะครับ นะเสียก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะผลสกอร์ต่างอยู่แค่ลบสิบเจ็ดนะครับมียี่สิบสี่แต้มด้วยกันในขณะเดียวกันกับทางด้านเฉินตู ซินเฉินเนี่ยนะครับตอนนี้เป็นทีมที่ติด top หนึ่ง top สอง top สามอยู่นะครับมีสี่สิบแปดแต้มเกิดเก็บสามแต้มได้วันนี้เขาจะมีคะแนนไล่ต้อนตามหลังทางด้านเซี่ยงไฮ้แค่ประมาณสี่แต้มด้วยกันนะครับซึ่งแน่นอนว่าติดหนึ่งในสองจะจนจบฤดูกาลจะได้เข้ารอบเพย์ออฟไปเล่นในรายการรายการใหญ่นะเป็นศึก F เอ่อ เอ เอฟ ซี ครับนะฮะเอ่อ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกนะครับก็ เป็นรายการใหญ่ของเขานะฮะซึ่งนะครับ กำแพงเปิดมานะครับถือว่าสูงพอสมควรเลยนะสำหรับในเรื่องของทัศนะคู่นี้นะครับวันนี้เนี่ยนะครับกับในเรื่องของภาพรวมฟอร์มภาพรวมโดยรวมแล้วนะครับกับทั้งเจ้าบ้านและทีมเยือนเนี่ยนะครับเจอเจอกันในวันนี้กำแพงเปิดมาหนึ่งช่วงตัวกว่าๆนะครับก็ถือว่าทางด้านผู้มาเยือนเนี่ยทางด้านเซินตูเนี่ยค่อนข้างที่จะดูเหลื่อมๆกว่าอยู่แล้วนะครับในแง่ของทัศนะคู่นี้จากการคิดเปอร์เซ็นต์อัตราการได้ชนะเกิดขึ้นอยู่ที่เสมออยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ครับฝั่งทางด้านเซินตูจะชนะอยู่ที่ สี่สิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับทางด้านเสฉวนอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับถ้าถ้าเหลือเกิดรวมกับเสมอด้วยเนี่ยนะครับก็ประมาณราวๆเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็มีโอกาสที่คู่นี้เจอเจอกันในแง่ของทัศนะของแข่งบอลมองว่ามีโอกาสที่จะแพ้ไม่เกินแต้มต่อเหมือนกันนะครับถ้าเกิดมองจากสถิติในส่วนนี้ฮะผลงานก่อนหน้านั้นครับทั้งคู่เจอเจอกันมาค่อนข้างที่จะแพ้ทางกันนิดนึงครับแน่นอนว่าทางด้าน เฉินตูเนี่ยหน้าเสือค่อนข้างดูดีกว่าจากการเจอเจอกันสองเกมล่าสุดเป็นการเจอเจอกันโดยที่ว่าเฉินตูเนี่ยชนะมาทั้งหมดซะส่วนใหญ่นะ สองถึงสาม เกมที่ที่เจอเจอกันนะครับชนะ สามหนึ่ง ชนะ สองหนึ่ง จบเจ้ากัน หนึ่งหนึ่ง นะครับสองเกมด้วยกันแล้วก็เฉินตูชนะในปี สองพันสิบเก้า อีก สามหนึ่ง นะครับจากการที่เคยเจอเจอกันมานะครับโมเมนตัมส่วนใหญ่ก็เฉินตูค่อนข้างที่จะดูเหลื่อมๆกว่าประกอบกับตอนนี้อยู่อันดับที่สามของตารางต้องการสามแต้มเพื่อมีคะแนนไล่ต้อนเซี่ยงไฮ้พอสมควรครับแรงจูงใจค่อนข้างเยอะนะครับในส่วนของผลงานภาพรวมตอนนี้นะครับของทั้งสองทีมนะครับทางด้านเฉสวนเนี่ยนะครับเล่นในบ้านถือว่าใช้ได้เลยนะครับในช่วงระยะสี่เกมห้าเกมหลังสุดไม่สะดุดพลาดท่าใครครับสองเกมล่าสุดชนะปักกิ่งและทางด้านซางหุนมานะครับผลงานภาพรวมในช่วงระยะนี้ครับมีสะดุดพลาดท่าสองเกมเสมอไปสามนะชนะไปห้าเกมด้วยกันครับถือว่าสวยงามพอสมควรครับในขณะที่กับทางด้านเฉินตูครับ ผลงานภาพรวมรู้สึกว่าในรอบสิบเกมที่ผ่านมารู้สึกว่าจะยังไม่สะดุดพลาดท่าให้ใครเลยนะครับจากการลงทักแข้งมานะครับก็เก็บชัยชนะไปแล้วเนี่ยส่วนใหญ่นะครับทุกท่านนะก็มีสะดุดเสมอแค่สามเกมเท่านั้นเองนะครับทุกท่านนะก็ภาพรวมส่วนใหญ่แล้วในช่วงระยะนี้ถือว่าดีพอสมควรครับล่าสุดเพิ่งชนะทางด้านซานซุนมาถึง สี่ศูนย์ เลยทีเดียวนะครับครึ่งแรกยิงไปสามเม็ดกดครึ่งหลังอีกหนึ่งประตูฮะถือว่าแนวรุกกำลังมั่นใจอยู่พอสมควรครับในเรื่องของการเล่นที่เป็นทีมเยือนครับมีการเก็บชัยชนะมากกว่าเสมอแน่นอนครับหน้าเสือถือว่าใช้ได้พอสมควรครับวันนี้ทั้งคู่เจอเจอกันครับท่านฟังทุกท่านครับกับกำแพงที่เปิดมาเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงอยู่พอสมควรครับกับคู่บอลคู่นี้ฮะ เราไปดูกันครับก็คู่นี้ได้แข่งบอลค่อนข้างชอบนะครับก็เชียร์เป็นฝั่งทางด้านเฉินตูแล้วก็เชียร์เป็นฝั่งทางด้านเจ้าบ้านแล้วกันเนื่องจากนะครับมองว่าคู่นี้นะครับกับในรายการนี้นะครับกับโปรแกรมการแข่งขันพร้อมภาพรวมที่ผ่านมาของทั้งสองทีมนะครับก็เจ้าบ้านนะครับก็ยังไม่สะดุดพลาดท่าให้ใครเลยนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่นะครับทำหน้าเสือได้ค่อนข้างดีเหมือนกันถ้าเกิดแพ้วันนี้กับกำแพงที่เปิดมาหนึ่งช่วงตัวมองว่าแพ้ไม่เกิดแต้มต่ออยู่ทางด้านเชสวนเจ้าบ้านไปแล้วกันครับเราไปดูทัศนะคู่ที่สองกันต่อครับท่านผู้ชมทุกท่านครับเป็นการเจอเจอกันนะครับอีกหนึ่งคู่ที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับแน่นอนว่ากับคู่บอลคู่นี้จะเจอเจอกันในค่ำคืนนี้เนี่ยนะครับตามเวลาของบ้านเราเนี่ยนะครับเที่ยงคืนตรงเป็นการเจอเจอกันของคู่ระหว่างมิดเทแลนด์กับทางด้านเวนเจอร์สนะครับซึ่งต้นทุนเดิมทีของคู่บอลคู่นี้นะครับที่เคยเจอเจอกันมานะครับก็เป็นบอลลักษณะออกแนวรู้ทางบอลกันเป็นอย่างดีฟอร์มหน้าเสือที่เคยเจอเจอกันมาก็แน่นอนว่าเป็นฝั่งทางด้านมิดเทแลนด์ที่หน้าเสือดูดีกว่าทุกๆทีนะครับมองจากในเรื่องของสถิติ head to head momentum เจอเจอกันกับการเฉลี่ยค่าการได้ชนะเกิดขึ้นอยู่ที่ เจ็ดสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ เสมอเนี่ยน้อยมากนะครับแล้วก็เวนเจอร์เนี่ยอยู่แค่ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ น้อยมากโอกาสที่จะเก็บชัยชนะวันนี้ถือว่า เป็นไปได้ยากพอสมควรกับกำแพงที่เปิดมาวันนี้เปิดมาหนึ่งช่วงตัวกว่าๆนะครับ ผลงานภาพรวมที่เคยเจอเจอกันมาของคู่บอลคู่นี้แน่นอนตามที่แข่งบอลได้เรียนแจ้งไปเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าคู่นี้เป็นการเจอเจอกันของสองทีมที่แพ้ทางกันพอสมควรนะครับเจอเจอกันมา สิบ เกมหลังสุด สิบเอ็ด เกมหลังสุด ยี่สิบ เกมหลังสุดอะไรพวกเนี้ยนะครับส่วนใหญ่แล้วเป็นฝั่งทางด้านมิดเทแลนด์ที่สามารถชนะและเกินแต้มต่อได้ทั้งหมดนะครับ นะเกินแต้มต่อได้ทั้งหมดนะครับแต่ด้วยความที่ว่าวันนี้ทั้งคู่เจอเจอกันผลงานหน้าเสือเป็นไงบ้างนะครับ มิดเทแลนด์ยังทำหน้าเสือได้ดีอยู่กับการเปิดต้นฤดูกาลใหม่เพิ่งจะลงท้าแข้งไปได้ไม่กี่เกมเท่านั้นเองนะครับก่อนหน้านั้นไปลงในเวทียุโรปนะกับเกมรอบคัดเลือกกับทางด้านเฟเรนวาลซี่จบกันไป สองศูนย์ พูนสวัสดิ์เต็มตุงรับประทานหวานเจี๊ยบนะฮะเจอกับทางด้านอันบอกชนะ สองศูนย์ เจอกับทางด้านเอ่อ ยู อี ซานตราซานต้านะครับจบกันไป หนึ่งศูนย์ ด้วยนะครับก็ถือว่าหน้าเสือใช้ได้พอสมควรครับแต่ช่วงนี้ต้องบอกไว้เลยว่าทางด้านมิดแลนด์มีโปรแกรมการแข่งขันในรอบคัดเลือกเวทียุโรปรออยู่นะครับก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนหรือ rotation เพราะว่าทีมวันนี้ บอกไว้เลยว่ามันเจอกับเวนเจอร์ไม่ได้เป็นงานยากอยู่แล้วหน้าเสือโมเมนตัมดีกว่าประกอบกับผลงานก่อนหน้านั้นนะกับเกมในลีกกับในช่วงฤดูกาลที่ผ่านมานะครับเวนเจอร์แพ้มาสามเกมติดให้กับนอตเจแลนด์ให้กับบอมบี้ให้กับแลนเดอร์แน่นอนครับว่าวันนี้ต้องออกไปเล่นนอกบ้านนะครับเวนเจอร์เสียเปรียบแบบชัดเจนนะครับสำหรับคู่บอลคู่นี้ครับตะแข่งบอลมองว่านะครับกับการเจอเจอกันในวันนี้นะครับแน่นอนว่า คู่บอลคู่นี้จะเจอเจอกันเนี่ยนะครับโอกาสของทั้งสองทีมนะครับ จะหาฝั่งใดฝั่งหนึ่งในการเก็บชัยชนะเนี่ยนะครับมองว่าน่าจะเป็นฝั่งทางด้านมิดแลนด์นะครับแต่ด้วยคำที่ว่ากำแพงที่เปิดมาในวันนี้นะครับกำแพงเขาเปิดมาเนี่ยอยู่ประมาณช่วงตัวกว่าๆนะครับแล้วก็ไหลลงมาเป็นหนึ่งช่วงตัวนะครับก็มีความเป็นไปได้ที่อาจจะมีการ rotation ชุดตัวผู้เล่นเล็กน้อยนะครับถ้าเกิดวันนี้มองว่าชนะก็อาจจะชนะไม่เกินแต้มต่อแต่เชื่อว่าในแง่ของทัศนะสกอร์สูงเนี่ยมองว่าเป็นไปได้อยู่พอสมควรนะฮะสำหรับคู่บอลคู่นี้นะครับเชื่อว่าวันนี้นะครับเจอเจอกันจะมีสกอร์ตั้งแต่ครึ่งแรกนะครับด้วยกำแพงที่เปิดมาในวันนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับวันนี้ค่อนข้างชอบนะครับในเรื่องของเอ่อการเลือกจิ้มนะครับเลือกลงทุนในเรื่องของสกอร์สูงนะส่วนหน้าบอลถามว่าตะแข่งบอลชอบหน้าไหนวันนี้ตะแข่งบอลขอเชียร์เป็นฝั่งทางด้านหน้าบอลรองแล้วกันมองว่าลองเวนเจิร์ดไปครับมองว่าอาจจะชนะไม่เกินแต้มต่ออาจจะเบียดแค่ประตูเดียวนะครับเป็นทัศนะสองคู่สี่ทีมในค่ำคืนนี้กับทัศนะหน้า YouTube ที่แข่งบอลหยิบยกมาพูดมาคุยกันนะชอบก็จัดขัดก็ส่วนนะครับเหมือนเดิมครับเพื่อนๆทุกท่านครับที่ดูคลิปนี้ครับต้องการอยากจะรับซุปเปอร์เด็ดนะครับนะก็จัดได้เลยครับก็ at sign เคหนึ่งหกแปดแต่แข่งบอลมีสามตัวตรงสามตัวตึงชุดอัลบั้มโครงการสี่โครงการห้าโครงการหกบอลสดบอลสเต็ปสูงแรกมีติดตามให้ได้ได้เลือกจิ้มเรื่องทุนกันตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับสำหรับท่านใดสนใจก็ at sign เคหนึ่งหกแปดเข้ามาสำหรับวันนี้นะครับอย่าลืมแล้วกันสวัสดีครับ